ฉันเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่ง ความร่ำรวยไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันคือความอุดมสมบูรณ์ ฉันมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ฉันเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่ง ความร่ำรวยไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันคือความอุดมสมบูรณ์ ฉันมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งความมั่งคั่ง เงินทองไหลเข้ามาสู่ชีวิตฉันทุกทิศทุกทางอย่างง่ายดาย ฉันมีรายได้หลายช่องทางอย่างง่ายดาย โอกาสดีๆวิ่งเข้าสู่ชีวิตฉันอย่างต่อเนื่อง รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆช่องทางที่ฉันทำ ฉันมีเงินเหลือเฟือที่จะใช้จ่ายและเป็นพรให้กับผู้อื่น ฉันมีอิสระทางการเงินและใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน ฉันขอบคุณเงินที่ไหลเข้ามาสู่บัญชีของฉันทุกบัญชีอย่างต่อเนื่อง เงินทองไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและต่อเนื่อง ฉันคู่ควรกับชีวิตที่มั่งคั่ง ร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์ ฉันดึงดูดโอกาสทางการเงินที่ดีเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง ฉันรู้สึกขอบคุณในความมั่งคั่งที่ฉันมีและที่กำลังจะเข้ามาอย่างมากมาย ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน ฉันมีสติรู้เท่าทันการใช้เงินอย่างชาญฉลาด ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งเงินทอง โอกาส และความสำเร็จ เงินทองไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างง่ายดายและไร้ขีดจำกัด ฉันเปิดรับความมั่งคั่งทุกรูปแบบที่เข้ามาในชีวิตของฉัน จักรวาลกำลังนำพาโอกาสทางการเงินที่ดีที่สุดมาให้ฉัน ฉันดึงดูดความร่ำรวยและโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำ และสิ่งที่ฉันทำนำมาซึ่งความมั่งคั่ง ฉันตัดสินใจอย่างชาญฉลาดในทุกเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ทุกการลงทุนของฉันเติบโตและสร้างผลกำไรอย่างงดงาม ฉันขอบคุณสำหรับความร่ำรวยที่ไหลเข้ามาสู่ชีวิตของฉันอย่างไม่ขาดสาย ฉันรู้สึกขอบคุณทุกวันที่ฉันได้เรียนรู้และเติบโตเพื่อความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้อยู่เสมอ ฉันมีทักษะและความสามารถที่จะสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นและได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า เงินทองไหลเข้ามาหาฉันจากหลากหลายช่องทางอย่างง่ายดาย ทุกสิ่งที่ฉันลงมือทำนำมาซึ่งความสำเร็จและความร่ำรวย ฉันเป็นผู้จัดการการเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันใช้จ่ายอย่างมีสติและลงทุนอย่างชาญฉลาด ฉันมีวินัยในการออมและเงินออมของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันสร้างระบบการเงินที่มั่นคงเพื่อให้เงินทำงานให้ฉัน ขอบคุณเงินทุก บาททุกสตางค์ ที่เข้ามาสนับสนุนฉัน อย่างไม่ขาดสาย ขอบคุณทุกโอกาสดีๆ ที่นำพาเงินทอง มาสู่ชีวิตของฉัน ขอบคุณความมั่งคั่งเต็มล้นในชีวิตของฉัน ฉันมีชีวิต ที่ครบบริบูรณ์ ขอบคุณจักรวาล ที่ส่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย และความอุดมสมบูรณ์มาสู่ชีวิตของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ